คลิปนี้แม่จันก็พาออกมาธรรมชาติ เห็นอันมาตักฝุ่นพี่น้อง มาเอาฝุ่นคอกไปใส่ ไปเฮ็ดปุ๋ย ใส่ผัก ใส่มะเขือ ตักฝุ่นใส่ถุง ฟังเสียงนกกาเว้ากะฮ้อง นี่ แม่จันตักเอาฝุ่นใส่ถุง ไปใส่ผัก ฝุ่นนี่ ฝุ่นที่ ฝุ่นปนๆ กันนี่ล่ะจ้า ทั้งดินทั้งฝุ่นเนาะ ทั้งเฟืองเน่าๆ ไปเฮ็ดปุ๋ย ไปใส่ผัก นี่ ตักเอา ทำปุ๋ยคอกนี่ล่ะจ้ะ ใส่ผัก ใส่มะเขือ ที่เฮาปลูกไว้ งามเด้ เอาไปใส่นี่ เป็นฝุ่น เป็นปุ๋ย นี่อันนี้ไปปลูกต้นไม้ก็งาม เป็นเฟือง เฟืองมนๆ ที่ควายเพิ่นย่ำนะคะเนาะ ทั้งดินปนดินนำนี่แหละ สามารถไปทำปุ๋ย ปุ๋ยคอก เอาไปหลายก็สิหนักเนาะค่ะ เอาบ่ไหว แม่จันจะเอาไม่ไหว นี่ก็หนักแล้วเนาะค่ะ เอาไปบ่หวาดบ่ไหวแล้ว เสียงนกกาเว้าฮ้อง ฝุ่นคอก จะเอาไปใส่ผัก ปลูกผักไว้อยู่บ้านเนาะ หาฝุ่นไปใส่ผัก คลิปนี้ก็พาออกมาชมธรรมชาติ พุ้นนะ แดด แดด แดดก็แฮง นกก็ฮ้อง นกกาเว้า อันนี้เป็นคอกควายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อแลงเพิ่นเอาควายมาผูกไว้นี่ นี่ ฝุ่นนี่แหละค่ะ ฝุ่นคอก เฮาก็มาตักเอาไปใส่ผัก คอกควาย ยามมื้อแลงเพิ่นก็ไล่ควายเข้ามานอนนี่ล่ะ เฮาก็เอาฝุ่นนี่ล่ะจ้า ไปใส่ผัก ไปปลูกผักเนาะ ปลูกเป็นผัก คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องออกมา เอาอันปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกไปใส่ผักใส่มะเขือจ้ะ